อันนี้เราอยู่กันที่ Banana Clinic สาขาอมตะนครนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องมีมี่นะครับ หลังจากที่ถอดแม็กหน้าผากเนาะ
ค่ะ
โอเค อันนี้ทำไปแล้วกี่วันครับ
21วัน
21วันเนาะ รู้สึกยังไงบ้างครับ หลังจากที่ทำเสร็จ หน้าเปลี่ยนไหม
ก็ เปลี่ยนเลยค่ะ
เปลี่ยนเลย คือของเดิมที่มารับบริการเสริมหน้าผากนี่เพราะว่า
ใช่ หน้าผากแคบ
เป็นคนหน้าผากแคบ แล้วก็ ตอน ก่อนรับบริการ ปรึกษาคุณหมอไหมครับว่าอยากได้ไซส์ประมาณไหนมีความนูนประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย
ปรึกษาแล้วค่ะให้มันกว้างขึ้นไม่ต้องนุ่มมาก แบบจะเป็นธรรมชาติ
เอาแบบ ให้ดูเป็นธรรมชาติหน้าผากดูกว้างละมุนขึ้นนะครับไม่ดู
ใช่
หลอกหลอกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมโอเคแล้วอันนี้คือคุณหมอใส่ไซส์อะไรให้ครับจำได้ไหม
ใช่ค่ะ จำได้ค่ะไซส์ M
ไซส์ M นะครับเดี๋ยวดูด้านข้างนิดนึงนะครับอันนี้คือวันนี้มารับบริการ ตัดไหมหน้าผากนะครับก็ให้ดูมีความเนียนเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับแล้วถามนิดนึงครับดูการดูแลตนเองนะครับหลังจากที่เสริมหน้าผากไปดูแลตัวเองยากไหม
ไม่ยากค่ะแค่ล้างแผลทุกวันเช้าเย็น
เช้าเย็นแล้ว
แล้วก็ประคบร้อนด้วย
ช่วง2วันแรกเราประคบเย็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นประคบร้อนแต่ว่าช่วง7วันแรกประคบผ่านผ้าไปก่อนใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคแล้วเริ่มแกะหน้าผากเมื่อไหร่เอ่ย แกะผ้ารัดผ้า 14วันใช่ไหมครับแล้วตอนนั้นหน้าผากเป็นไงบ้างเห็นตอนแบบ
หลัง14 วัน
ไม่ได้มีผ้าพันแล้วรู้สึกไงบ้าง
ไม่มีเป็นขอบรอยเลยคือเนียน
เนียนคือ
เป็นผิวเราเลยใช่
อ๋อคือเข้ากับโครงหน้าเราเลยใช่ไหมคือแผลคุณหมอเปิดบริเวณไหนครับบริเวณ
ใช่ค่ะ หัวฝั่งขวา
เบี่ยงเบี่ยงให้นิดนึงอันนี้คือเพิ่งถอดแม็กเสร็จเนาะ
ใช่ ใช่
แผลค่อนข้างจะสวยเมื่อกี้เจ้าที่บอกมานะครับแต่ว่าเวลาเราใช้ชีวิตตามปกติเราจะแสกกลาง
แสกกลาง
ซึ่งมันก็จะไม่ใช่แนวที่เราเปิดแผลอยู่แล้วเนาะโอเคแล้วมีอะไรอยากฝากบอกกับเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่รับบริการเสริมหน้าผากหรือคนที่กำลังตัดสินใจว่าเอ๊ะไปฉีดดีไหมอะไรเงี้ยมีอะไรแนะนำบ้าง
ไม่ควรฉีดนะคะควรทำเลยเพราะว่าฉีดนี่ก็มาต้องขูดออกก่อนทำด้วย
อืมใช่เพราะอาจมีเอฟเฟกต์เรื่องของสารตกค้างหรือการไหลของสารที่เราไปฉีดมาใช่ไหม
ใช่
แล้ว มีคนรอบข้างเป็นเขาเห็นหน้าผากเราแล้วเป็นไงบ้าง
ทักค่ะว่าหน้าละมุนขึ้นหน้าเปลี่ยนเลย
ดูหน้ากว้างขึ้นถูกไหมที่สำคัญคือว่าเราเริ่มมั่นใจเรื่องการเปิดหน้าผากแล้วเนาะเพราะ
ใช่ ใช่ค่ะกล้ามัดผมตอนแรกไม่ค่อยกล้ามัดผม
หน้าผากมันแคบใช่ไหมอันนี้ก็คือ
ใช่
ได้ความละมุนและมิติที่ดูหวานขึ้นเนาะ ส่วนตอนนี้ใครนะครับอยู่ ในโซนชลบุรีนะครับก็ทางคลินิกก็จะมีสาขาอมตะนครด้วยนะครับแต่ก็ต้องนัดวันที่คุณหมอเข้ามาให้บริการเนาะส่วนใหญ่คุณหมอก็จะให้บริการประจำอยู่ที่สาขากรุงเทพซึ่งสาขากรุงเทพเนี่ยสามารถนัดเจอได้ทุกวันเลยนะครับก็ตอนนี้โปรโมชั่นเสริมหน้าผากนะครับของทางคลินิกซึ่งวันนี้ นะครับเดือนใกล้สิ้นเดือนแล้วเนาะก็อยากให้แนะนำให้รีบ ส่งรูปมาปรึกษานะครับเพราะว่าราคาอาจมีการปรับราคาขึ้นอีกนิดนึงนะครับก็ตอนนี้ราคาเสริมใหม่ทางคลินิกอยู่ที่ 17,900 บาทนะครับเสริมหน้าผากซิลิโคนเลือกไซส์ได้นะครับคุณหมอกรอโหนกคิ้วให้ด้วยนะครับสำหรับบางเคสที่มีปัญหาเรื่องมีโหนกคิ้วนะครับแล้วก็ คุณหมอก็จะ ดูแลเป็นอย่างดีนะครับเลือกไซส์ปรับไซส์ให้เหมาะกับโครงหน้าของเรานะครับแล้วก็ ราคางานที่เคยไปฉีดสารมาไปเติมไขมันไปฉีดฟิลเลอร์มานะครับก็ จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีก 3-5,000 บาทนะครับแต่ยังไงก็สามารถส่งรูปมาปรึกษาได้นะครับทางคลินิกก็จะส่งรูปลักษณะ ของคนที่มีโครงหน้าคล้ายกันและปัญหาคล้ายกันส่งให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับจะได้มีเห็นว่าถ้าเกิดเราทำไปแล้วหน้าตาจะประมาณไหนนะครับยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์แล้วก็โพสต์ทักมาปรึกษาสอบถามได้นะครับโอเคขอบคุณน้องมีมี่มากครับวันนี้เดินทางกลับพัทยาเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ